สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วัดจัง แชลแนลพาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อหลิวล้วนปลาเกตวันนี้ค่าคันสองร้อยบาท ลงปลานิลไปหนึ่งร้อยห้าสิบโลครับ แบบนี้เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ จับจีบแค่นี้นะครับใส่กุ้งครับ สุดสายครับ โยนไปเลย กด เล่นแล้วครับ เต็มปากครับ กุ้งครับ จะหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับ ประเดิม ปลากินไส้เดือน สวยสวยครับ สวยงามครับผมทุ่นหลิวเปิดวัดจังครับตกปลากินครับ แต้มแรกลงกระชังไปครับ มาแล้วครับ โดนแก้มครับ โดนมุมปากนะครับตัวนี้ สวยงามครับทุลิเปิดพระจัง เต็มค้างครับ โบโบแล้วครับผมทุลิเปิดวัดจังครับ โอ้นานๆมาที เกี่ยวห่างครับตัวนี้ สวยงามครับ สูตรเหยื่อวันนี้ก็ใช้เก้าเก้าสามสาม สองกำมือนะครับผม ใช้ขนมปังเผือกปั่นนะครับสองกำมือครับ ใช้ขนมปังบัตเตอร์หนึ่งกำมือครับผมปั่นมาแล้วนะครับผม แล้วก็รำนะครับประมาณครึ่งถุงนะครับครึ่งถุงนะครับผม ต่อเหยื่อหนึ่งกระบะนะครับวันนี้ ก็กากมะพร้าวอีกหนึ่งกำมือครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับผงชูรสสุดแซ่บวัดจังนะครับ อ่าที่จริงก็คือ อ่าผง ผงเพิ่มการกินของปลานะครับผมเพิ่มกระตุ้นการกินของปลาเองนะครับผม ก็ตัวนี้สั่งมาทดลองนะครับจากจีนนะครับผมใส่ไปสองหยิบมือ ก็ก่อนใช้ผมจะใช้ละลายน้ำก่อนนะครับผมเพื่อการเข้าถึงนะครับเข้าถึงของสารนะครับผม คนให้ละลายแล้วก็ เราคนเหยื่อให้มันเข้ากันนะครับเข้ากันก่อนนะครับผม แล้วคนเหยื่อให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็ ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปนะครับเติมน้ำที่เราผสมกับสารเพิ่มกระตุ้นการกินนะครับผม ถ้ามันไม่พอก็ค่อยเพิ่มน้ำทีหลังนะครับค่อยๆผสมไป ทีละนิดนะครับผม เพราะว่าผสมทีเดียวมันจะเละนะครับ ตัวนี้เกี่ยวนะครับผม สวยงามครับ สวยงามครับทุนเรือเปิดวัดจัง อึ๊บ ปะเบน เกี่ยวตูด เอาตูดกินนะครับตัวนี้ สุดยอดเลย เกี่ยวตูดครับ สวยงามครับผมทุ่นหรือเปิดวัดจังครับอย่าสุดวัดจัง วิ่ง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 เต็มปากครับตัวนี้ เต็มปากครับตัวนี้ สุดยอด ใส่กุ้งนะครับตัวนี้ สวยงามครับทุนรีเปิดวัดจังครับ โดนครับตัวนี้ เกี่ยวครับ เข้ามาตอมกุ้งครับ เกี่ยวหลังมา สวยงามครับ โดนอีกแล้วครับเต็มปากตัวนี้ สวยงามครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ได้สิบสองหางนะครับได้สิบสองหาง ก็ ปริมาณก็กลางๆนะครับไม่ถึงกับเยอะนะครับขายปลาได้วันนี้ก็ห้าร้อยสามสิบห้าบาทกับค่าคันสองร้อยนะครับ ก็หักลบก็ได้กำไรนิดหน่อยนะครับผมก็ พอรอดตัวนะครับกับผลงานทุนเรือเปิดวัดจังนะครับ เหยื่อสูตรวัดจังแล้วก็ผงชูรสสุดแซ่บวัดจังนะครับก็หา ตัวปลาได้พอรอดตัวนะครับผม ก็ฝากนะนะชื่นชอบการตกปลาก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ